สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมแนวทางจ้า สวัสดีทั้ง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าด้วยนอกจากขอบคุณทุกการรับชมจ้า ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ขอบคุณทุกๆกำลังใจจ้า สวัสดีพี่น้องเพื่อนๆทางหน้าช่อง YouTube ด้วยกันเนาะจ้าทุกคนทุกท่านจ้าที่มารับชมแนวทางและก็มาเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยเนาะจ้า สำหรับคลิปนี้มาพบกับแนวทาง หวยลาวพัฒนาจากวันศุกร์วันที่เก้าเดือนสอง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดมาพบกับแนวทางของแอดจอยจ้า ก่อนสิไปรับชมลาวพัฒนาเมื่อนี้เนาะจะเดี๋ยวมาเบิ่งผลย้อนหลังกันก่อนจ้าให้เข้าตัวใดแบบใดสิได้เข้าใจกันจ้าสำหรับลาวพัฒนาของเฮาจ้า ผลสรุปลาวพัฒนาของวันที่เจ็ด เดือนสอง สำหรับสุดเด่นจ้า แอดจอยให้เด่นอยู่ที่ สามกับหกวิ่งลูดจ้าโอ้โหสำหรับผลสรุปจ้า โอ้โหแนวทาง แตกนะขนาดนี้สรุปผลอย่างไรดีล่ะพี่น้อง อ่ะสำหรับผลจ้าหกตัวออก สองสามแปดสาม หกแปด สำหรับรางชุดหกตัวจะคือหกสามอ่าสองสามจะสองสามจับคู่พลาดไปจะล่างชุดหกตัว อ่า เข้าเด่นสามวิ่งรูดสามไปเนาะจ้ะสำหรับล่างชุดหกตัวเด้อจ้ะเด้อ หลักแถวหน้าเนาะจ้ะ สำหรับล่างทั่วไปจ้าอันนี้คือล่างชุดสี่ตัวนั่นเองเนาะออก แปดสามอ่าแปดสามจับคู่เข้าไปที่ตัวกลับสามแปดจ้า เด่นสามวิ่งรูดสามมาจ้าล่างชุดสี่ตัวโอ้โหแปดสามสามแปด สำหรับ บนจ้าสามตัวบนคือสามหกแปด อ่าสามหกแปดแนวทางของเฮาเมื่อนี้เข้าสามตัวโตดเด้อจ้าเด้อพี่น้อง เอฟ ซี จ้าโอ้โหหกสามแปดจ้าสุดปังสามตัวบนจ้า เด่นสำหรับ สุดสองตัวบนล่างของเฮา คือเข้าไปที่หกแปดตัวเน้นเต็มเต็มบนเนาะจ้ะอันนี้คือสองตัวบนเนาะ อ่าสำหรับสามตัวบนก็คือสามหกแปดอ่าเข้าไปที่ตัวกลับหกสามแปดชุดสามตัวสำหรับสุดสองตัวบนก็คือสองตัวบนก็คือหกแปดเข้ากันไปตรงๆเนาะจ้ะหกแปดมาตัวเน้นเต็มเต็มตรงๆจะเด่นหกวิ่งรูดหก ของเฮามาจ้ะโอ้โหเกินเกินต้านนะจะสำหรับลาวพัฒนาเมื่อนี้เนาะจ้ะสำหรับสุดสามตัวนี่ถ้าจับ เข้ามาสามหกแปดเนาะจ้ะถ้าจะเอจจับให้สามมาคู่กับหกแปดนี่สิได้สามตัวสามตัวบนตรงๆเนาะจ้ะแต่ดันมาจับ สาม หกแปดเนาะจ้ะหกสามแปดเนาะโอ้โห ถ้าจับสามหกแปดนี่คือตรงตรงดันจับเอาหก ห้าสาม หกสามแปดอือหืออ่ะได้สามตัวตุ๊ดคือกันเนาะจ้ะ โอเคจ้ะสำหรับลาวพัฒนาของวันที่เจ็ดตามนี้ได้จะยินดีกับคนที่ตามยินดีกับพี่น้อง เอฟ ซี ที่ตามจ้ะลาวพัฒนาเมื่อนี้บ่ได้เอิ้นว่าปังเลยจ้ะเขาเอิ้นว่าฟุกเนาะจ้ะผมมาเต็มเต็มทั้งบนทั้งล่างจ้ะแตกสามตัวบนสองตัวบนสองตัวล่างจ้ะอ่าสำหรับสุดสามตัวจะหรือว่าพี่น้อง เอฟ ซี ได้ตัวใดแบบใดสามารถคอมเมนต์บอกเราใต้คลิปเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยสำหรับสามตัวมีพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดจิ้มหรือว่านำไปเป็นแนวทางกะคอมเมนต์บอกเราใต้คลิปสู่แอดจอยฟังได้เลยนะจ๊ะแอดจอยจะได้มีกำลังใจจ้า อ่าฝากตามต่อละกันจ้ะสำหรับลาวพัฒนาวันที่เก้ามื้อนี้แนวทางของเฮาสีเดินดีหรือบ่สีมาตามสูตรหรือบ่มื้อนี้อันนี้ก็รอลุ้นอีกที่หนึ่งจ้ารับชมไว้เป็นแนวทางเราจะถามมักถ้าชอบปล่อยตามโดยจะเด้อถ้าบ่มักบ่ชอบก็ปล่อยผ่านได้จ้ะแนวทางตัวเลขทุกตัวก็มีเข้ามีหลุดเนาะจะผิดพลาดประการใดก็ ขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี ไว้ด้วยละกันเนาะจ้ะ แอดจอยก็คำนวณให้ตามสูตรเนาะจ้ะ ถ้ามาตามสูตรก็คือปังถ้าบ่มาตามสูตรก็พลาดเนาะจ้ะ มื้อนี้ให้เด่นวิ่งรูดอยู่ที่ ศูนย์กับสามจ้ะสำหรับชุดเด่น จับคู่เด่นศูนย์วิ่งรูดศูนย์มี หนึ่งศูนย์ สองศูนย์ สามศูนย์ สี่ศูนย์ ห้าศูนย์อ่าหาศูนย์อยู่ท้ายๆเลยเนาะจะเห็นอยู่เนาะ สำหรับเด่นสามวิรุธสามจะจับคู่ สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปดอ่าหาศูนย์กับสามแปดอยู่ท้ายๆเลยเนาะจ้ะเห็นกันอยู่เนาะ อ่าสำหรับสามแปด สามแปดแปดสามตัวเดิมเนาะจ้ะตัวเดิมของวันที่เจ็ดเนาะจ้ะถ้ามักถ้าชอบตัวเดิมก็คือตามได้ถ้าบ่มักบ่ชอบตัวเดิมสามเจ็ดอ่าสามแปดก็คือปล่อยผ่านได้เนาะจ้ะงวดก่อนมาหลังเนาะสำหรับสามแปดแปดสามของเฮาเนาะจ้ะ สำหรับชุดกันจ้า หนึ่งสอง โอ้เขียนผิดเส้นเนาะจ้ะ หนึ่งสาม หนึ่งสามอยู่ชุดกันจ้ะหนึ่งสี่ สำหรับสามตัวบนจ้ะสามตัวบนตรงโต๊ดจับคู่ให้อยู่ที่ศูนย์หนึ่งสาม หนึ่งสามห้า สี่สามศูนย์ โอ้โห แป๊บหนึ่งแล้วจ้ะ ตามต่อจ้า สี่ สาม ศูนย์ ศูนย์สามหก ฮะนี่คือสุดสามตัวจ้ะสามตัวค่ะถ้ามักถ้าชอบปล่อยตามถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านได้เนาะจ้ะ ลุ้นลุ้นกันไป สำหรับสามตัวจ้ะขอเน้นอยู่ที่ ศูนย์หนึ่งสามกับ สี่สามศูนย์ สำหรับกันจ้ะขอเน้นอยู่ที่หนึ่งสี่ ชุดเด่น สามวิรุธสามขอเน้นอยู่ที่สามเจ็ด สามสี่ ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์กับ สามศูนย์ศูนย์สามจ้า แนวทางลาวพัฒนามื้อนี้ตามนี้เลยจ้ามักตัวใดชอบตัวใดมื้อนี้ลองเปรียบเทียบอีกที่หนึ่งได้เนาะจ้ามื้อนี้ก็ขอให้มาแบบปังๆละกันจ้าขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เขามาติดตามรับชมแนวทางโชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้าเขามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยเนาะจ้าสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ที่เขามาติดตามรับชมใหม่ๆก็ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้รอจ้าเพื่อจะได้บ่พลาดแนวทางต่อๆไปจ้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า